โดยครม.ได้อนุมัติงบกว่า 5,000 ล้านบาทนะครับปรับปรุงคลองส่งน้ำชลประทานและซ่อมแซมถนนในจังหวัดที่ได้รับผลจากอุทกภัยนะครับ เรื่องนี้นะครับที่ประชุมครม.ได้อนุมัติงบกลางเป็นวงเงินฉุกเฉิน 2,289 ล้านบาทอันนี้สำหรับกรมชลประทานนะครับให้ใช้ในการพัฒนาแหล่งน้ำ
ครับ
1,072 โครงการ หลังจากที่ได้รับอิทธิพลของพายุและน้ำท่วมหนักฉับพลัน แล้วก็ยังเห็นชอบให้มีการจัดสรรงบกลางฉุกเฉินให้กับกระทรวงคมนาคมนะครับ ของคมนาคมเนี่ยได้วงเงิน 3,017 ล้านบาทนะครับ ให้เป็นการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานที่ได้รับความเสียหายส่งผลให้เส้นทางคมนาคมเสียหายหลายจุดนะครับโดยมีการปรับปรุงโครงสร้างนะครับอันนี้ทางกรมทางหลวงเนี่ยได้ไป 207 รายการใน 26 จังหวัดกรมทางหลวงชนบท 101 รายการนะครับวงเงิน 1,667 ล้านบาทใน 30 จังหวัดซึ่งอันนี้ถือเป็นเรื่องที่เร่งรัดเลยนะครับทางครม.จึงได้อนุมัติงบกลางไปดำเนินโครงการเพื่อให้ประชาชนใช้ระบบคมนาคมขนส่งที่มีประสิทธิภาพนี่ก็ถือว่าเป็นงานต่อเนื่องหลังจากการให้ความช่วยเหลือนะครับนั่นก็คือการฟื้นฟูเยียวยา
ครับคือเรื่องสำคัญคือรัฐบาลเนี่ยรวมพลังทุกภาคส่วนบูรณาการเป็นเรียกว่าเป็นจุดศูนย์กลางในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับ ปัญหาจากอุทกภัยน้ำท่วมนะครับทั้งในส่วนของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ อืม
การช่วยเหลือการเยียวยาการแก้ปัญหาในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว
ครับ
ก็ต้องทำเรียกว่าควบคู่กันไป
อืม
หลากหลายรูปแบบเลยเพราะว่าช่วงกันยาแล้วก็ตุลาคมนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มที่ฝนเนี่ยจะเพิ่มขึ้น
ใช่ตามที่สทนช.แล้วก็ทางปภ.ได้เตือนมา
ครับก็ต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับรวมถึงพวกเราพี่น้องประชาชนก็ต้องเกาะติดสถานการณ์ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับลมฟ้าอากาศ
ครับ อืม
และการแจ้งเตือนภัยต่างๆก็จะได้ตั้งรับได้ทันท่วงที
ครับ
นะครับ